ต้อนรับเข้าสู่รายการสวนสัตว์หลังบ้านกับผมโจ๊กเกอร์นะครับ จุดเริ่มต้นแรงบันดาลใจในการทำรายการนี้ของผมก็คือที่นี่ Perfect koi farm หรืออีกหนึ่งชื่อปลาสวยนะจ๊ะ กิ้วกิ้วพิกัดก็คืออยู่เส้นถนนรามคำแหงนะฮะซอยมิสทีนเนี่ยเข้ามาประมาณสักกิโลกว่าตรงมาเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวก็เจอ
ขออนุญาตวัดไข้ก่อนนะครับ
ได้เลยครับผม
โอ้45คุณโจ๊ก
เดี๋ยวถ้า 45เนี่ยผมไปโรงพยาบาลแล้วคุณมิ้ว
เป็นเครื่องวัดอายุครับผมตัวนี้เป็นเครื่องวัดอายุฮะ
เดี๋ยวมีเนี่ยเราเครื่องวัดอายุนี่คือคุณมิ้วนะครับอภิชาติ
แสงสุวรรณครับผม
แสงสุวรรณผมเนี่ยมาเอาปลาจากคุณมิ้วไปเลี้ยงผมอยากจะเลี้ยงฮวงจุ้ยอ่ะแล้วผมเป็นคนชอบปลาทองสุดท้ายมันไปออกไข่ผมก็เลยต่อยอดลองผสมพันธุ์กันดิไปมาได้ลูกปลาเลี้ยงไปเลี้ยงมาโอ้มันเริ่มสวยสวยสวยจากนั้นก็ขายมาตลอด
คือมันไม่ใช่ เรื่องง่ายนะครับที่อยู่จะมาซื้อปลาแล้วกลับไปเลี้ยงปุ๊บเกิดลูกปลาที่ให้ไปคือปลาคัดปลาหัวซึ่งต้องเรียนตรงๆครับว่าถ้าเกิดปลาหัวเจอกับปลาหัว
ครับ ครับ ฮะ
มันก็ไม่ได้ให้ลูก 100% สุดท้ายปลายทางส่งภาพให้ผมดูควันแดงหมดเลยฮะ
ลูกปลาออกมาเต็มเลยต้องบอกคุณมิ้วอย่างหนึ่งว่าผมถนัดเรื่องการผสมพันธุ์มาก
ใช่ครับคุณโจ๊กเกิดได้เพื่อสิ่งนี้ครับผม
<laughs> ผมเคยเพาะพันธุ์สุนัขมาทำหมามาเนี่ย
ครับผม ครับ
แล้วปลาทองก็คือเด็กๆเคยเลี้ยงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าวันนี้นะครับมาดูกันว่าปลาที่ดีเป็นยังไง
ครับ
หลักๆที่ฟาร์มของมิ้วเนี่ยสายพันธุ์ปลาทองหลักๆมีปลาอะไรบ้างคุณมิ้ว
ส่วนใหญ่ผมจะมีเกือบทุกสายพันธุ์เลยนะครับที่เป็นปลาเด่นของช่วงฤดูนั้นๆนะครับแต่ที่นี่จะเด่นในเรื่องของสายพันธุ์สิงห์ลูกผสม
ครับ
นะครับฮอลันดาครับ
เวลามันโตเต็มวัยของมันเนี่ยคุณมิ้ว
2 กิโลฮะ
ไซส์นี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ไซส์นี้ครับ36 นิ้วลงกินเน็ตบุ๊กอะครับ
โอเค
ซึ่ง
ปลาทองใช่ไหมพี่
ฮะ
ปลาทองครับ
ปลาทองจริงฮอลันดายักษ์
36 นิ้วเนี่ย
36 นิ้วฮะ
ครับ
ใหญ่กว่ากระมัง
ใหญ่มากครับครับ
แล้วก็มีพวกปลาลักเล่
ริวกินนะครับเดมิกินคือสายพันธุ์ใหม่ นี่ฮะ
เดมิกิน
ตาโปน
โอ้
ซึ่ง body จะเหมือนกับริวกิน
ริวกิน
ฮะและตาโปนเหมือนกับลักเล่
ลักเล่
ใช่นี่คือสายพันธุ์ใหม่ครับผม
อันนี้ฮอกิน
เดมิกินครับผม
ฮอกินมาจากไหนวะ
ฮอกินก็มีนะฮะฮอกินเนี่ยตัวสั้น
นะครับ
หน้าแหลม โครงสร้างเป็นริวกิน
ปลาใช่ไหม
นี่ปลา
เห็นไหมผมไม่ได้มั่วผมมีความรู้แค่ผมสับสน
แล้วก็คาริโกะรันชูก็คือตระกูลสิงห์5สี
สีห้าสี
พวกนี้ครับ
เนี่ยกำลังนิยมมามันเป็นสีมันไม่ใช่มีขาวแค่แดงนะ
ใช่ฮะพวกนี้คือเชื้อสายของปลาต่างประเทศ
สิ่งที่ผมชอบและผมเลี้ยงมากสิงผสมไอ้ตัวนี้เป็นตัวที่ได้เรื่องของโครงสร้างแบบสิงญี่ปุ่นแล้วก็ได้หัวสวยๆแบบสิงจีนมารวมกันเป็นสิงผสมแบบนี้เพราะนั้นจึงเป็นปลาที่นิยมเลี้ยงมาก
ครับ ครับ
ด้วยความดุกดิกดุกดิกอ้วนน่ารัก
อ้วนกลม
นี่ผมหลงเสน่ห์เข้ามาตั้งแต่เด็กเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะว่าคนอยากรู้ยิ่งเป็นมือใหม่เนี่ยอยากเลี้ยงปลาเราควรจะต้องเลี้ยงในตู้ดีเลี้ยงในบ่อดีขนาดเท่าไหร่ดูแลมันยังไงวันนี้ดูจบครบได้ที่นี่เลยนะครับผมให้นิยามเขานะเขาเหมือนซานตาคลอสของคนรักปลาเข้ามาที่นี่เดินเข้ามาปุ๊บเนี่ย
ครับผม ครับ ผม ครับ โอ้โห ครับ
ออกไปหมดตัวครับผม
ครับผม
เพราะว่ามันได้หมดจริงๆที่ประทับใจคือความจริงใจความน่ารักที่สำคัญ
ครับ
คุณออกจากที่นี่ไปแล้วเนี่ยเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่คุณมิ้วตามดูแลให้คำปรึกษามีปัญหาไปช่วยตลอด บรรเลงกันเลยคุณมิ้วครับมาสอนวิธีการดูปลาเบื้องต้น
ครับผม ครับ ตัวนี้คือฮอลันดานะครับ
ครับ
จุดเด่นอันดับแรกเลยก็คือเรื่อง marking
สายพันธุ์ฮอลันดา
ปลาตัวนี้ดีทั้ง top view และ side view
ฮอลันดาเป็นสายพันธุ์ที่นิยมเลี้ยงมากเวลาขึ้นตู้ดูด้านข้างเนี่ยโอ้โหหางมันเป็นริ้วมันสวยมันพลิ้วไหวมาก
ครับ ฮะ ใช่ครับ ใช่ครับเป็นปลาที่ยอดนิยมตั้งแต่ดั้งเดิมตัวนี้อายุประมาณ 4-5 เดือน 6 นิ้วอะยังไงก็สบายๆเฉพาะ body ไม่รวมหางดูยังไงเป็นสายพันธุ์ฮอยักษ์ดีกว่าครับเพราะหลายคนเนี่ยอยากได้ปลาตัวเล็กๆและจะเลี้ยงโตๆพอมาเลี้ยงจนโรยราและก็ตายมันก็ยังไม่โตก็ตัวเท่าเดิมสิ่งที่แตกต่างก็คือเกล็ดครับเกล็ดฮอลันดายักษ์วิธีการดูเกล็ดเขาจะเรียงที
มันยังไม่โต
กว่าฮอลันดากลางและฮอลันดาปักกิ่ง body เขาต้องยาวอีกหนึ่งอย่างที่ดูยากนั่นก็คือดวงตาเราจะรู้อายุปลาได้ยังไงซึ่งดวงตาของตัวปลาเนี่ยจะต้องไม่โปน body ของตัวปลา และดวงตาจะต้อง balance กันถ้าเกิดเป็นปลาแก่ตาจะใหญ่เกล็ดที่เห็นเรียงทีอันนี้คือ body จะขยายได้อีกค่อนข้างเยอะอย่างน้อยตัวนี้ต้องมี6นิ้วเฉพาะ body ไม่รวมปลายหาง
วิธีการวัดขนาดของปลาเนี่ยมาดูเงี้ยเขาจะวัดจากเนี่ยครับพูดง่ายๆปากมาถึงโค
ครับผม ปาก ถึงเกล็ดสุดท้าย
นหางไม่ได้นับหางนะที่บอกความยาว 6-7 นิ้วคือนับแค่นี้นับแค่นี้
ครับ และจุดเด่นของปลาตัวเนี้ย top view สง่ามาก จุดเด่นเขาคือ
ครับ
body จะมีวุ้นบนกระหม่อมข้างแก้มบ้างนิดหน่อยแต่ปลาตัวนี้บนกระหม่อมมาอีกเยอะและข้างแก้มที่ยังไม่มาก็คือนี่ตำแหน่งมาแล้วครับ
body อ่าฮะ
ที่เห็น นะฮะและที่สำคัญเวลาซื้อปลาควรดูที่อายุของตัวปลาด้วย body เผื่อการขยายซื้อแล้วไปเลี้ยงต่อให้สวยต่อยอด
อืม
ไม่ใช่ว่าซื้อที่สวยเลยและจบณวันนั้นก็จะโรยราความสนุกของการเลี้ยงปลาก็คือว่าเราซื้อไปแล้วเราเลี้ยงและมันสวยโตขึ้นทุกๆวัน
อืม อันนี้ผมว่าเป็น feeling ที่ส่วนตัวที่ชอบคือเราซื้อสัตว์สักตัวเนี่ยหรือซื้ออะไรทุกอย่างเราปิ๊งมันอะ
ครับผม ครับผม
เห็นแล้วรู้สึก สวยไม่สวยไม่รู้อาจจะมีตัวที่สวยกว่าแต่ฉันสุขชะตาตัวนี้
ครับผม
อันนั้นก็เป็นเหตุผลในการซื้อเหมือนกัน
ใช่ครับมาที่
อันนี้เป็นปลาตัวโปรดของผมเลยนะครับสิงห์ผสมต้องบอกว่าในนี้เนี่ยเป็นเกรดปลาสำหรับเลี้ยงเล่นสวยงามนะ
ครับผม ครับผม
น่ารักดุกดิกดุกดิกสิงห์เห็นไหมครับมันจะต่างกับฮอลันดาคือมันไม่มีครีบบนเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลี้ยงดูของเขาส่วนใหญ่ที่นิยมนะก็จะไม่เลี้ยงน้ำลึกมาก
ใช่ครับ ใช่ครับเลี้ยงน้ำตื้น
เพราะเขาว่ายขึ้นมาฮุบอากาศอะไรเงี้ยมันมีผลต่อเรื่องโครงสร้างเหมือนคนอ้วนนะครับ <laughs> ออกกำลังเยอะมันเหนื่อย
ใช่ฮะ
<laughs> วิธีการดูปลาสวยๆเนี่ย ลักษณะทรงไข่ ผ่าครึ่งหางทุกอย่างมันได้สมส่วนกันปลาทองก็จะมี3โครงสร้างทั้งหมดนะปลาสั้นปลากลาง
ใช่ครับ ปลายาว
ปลายาวสั้นๆก็สั้นหน่อยกลางก็มาแต่ถ้าปลายาวเนี่ยตัวมันจะตกโอ้โห
ใช่ครับ ยาวเฟื้อยเลยฮะ
ซึ่งพวกนี้อนาคตมันจะโตแต่คนไม่ซื้อ
ใช่ ใช่
เพราะว่า
คือเล็กๆมันขี้เหร่มันมายาว หน้ามันไม่มาดูๆแต่มันคือดาวหน้าอนาคตถ้าเกิดเป็นปลาสั้นโครงสร้างสั้นอ้วนกลมน่ารัก
คนมาถึงเห็นอย่างเงี้ยดุกดิกดุกดิกน่ารักซื้อเลยซึ่งถามว่าไม่ได้ผิดนะเขาชอบแต่ถ้าในมุมคนเล่นปลานานอย่างผมเองผมก็ชอบปลาโครงยาวซึ่งมันจะไม่สวยณวันนี้คือปลาพวกนี้โอกาสจะตัวใหญ่มีได้มากกว่าเอาทีนี้มาดูกันการดู
หน้ามาเร็ว ใช่ แต่มันก็ ครับ ใช่ จุดเด่นของปลาพวกนี้ก็คือ1ครับหน้าตาครับ
โอ้โหดุกดิกดุกดิก
คุณภาพของวุ้นคุณภาพของ body อ้วนกลมสั้น
ปลาที่สมบูรณ์จริงๆเนี่ยนอกจากโครงสร้างเกล็ด
เกล็ดต้องเงาตาต้องใสเหงือกต้องแดง
เหนือตรงไหนแล้วครีบอีก
คลีบต้องครบ
ครีบต้องครบยังไงอันนี้ผมอยากให้ความรู้
ใช่ครับ คลีบว่ายคู่คลีบกลางลำตัวและคลีบทวารคลีบทวารเนี่ยคลีบเดียวหรือคู่ก็ได้
ครับ อือฮึ
นะครับคลีบเดียวต้องออกตรงกลาง
ครับ
คลีบคู่ต้องออกขนานไม่ออกข้างใดข้างหนึ่งที่ไม่ balance
ไม่เอียงไปข้างใดหนึ่งอย่างนั้น่ถือว่า
ใช
ตก
ใช่ปลาพิการ
ครับ
มากกว่านั้นสุขภาพของตัวปลาก็คุณโจ๊กเห็นเหงือกไหมครับ
อ่าฮะ
แดงสด เพราะว่าที่นี่ผมค่อนข้างให้ความใส่ใจในเรื่องของการรักษาโรคลูกค้าที่มาซื้อปลาที่นี่ผมกักโรคให้ก่อน
แต่ถ้าเขามีปลาตัวเก่าอยู่แล้วเขาอยากเอาไปเติมอีกสักตัวสองตัว
ต่อให้ซื้อปลาใหม่ที่ไหนก็แล้วแต่ควรกักโรคอันนั้นปลอดภัยมากที่สุดแต่อย่าลืมกักปลาเก่าของเราด้วย
กักโรคคือการแยกเลี้ยง
ใส่ยาปฐมพยาบาล
ปฐมพยาบาลมัน
ใช่ครับมันก็จะมีโรคอย่างเช่นปรสิต เห็บหนอนสมอแต่โรคที่ร้ายแรงที่สุดสำหรับปลาทองนั่นก็คือเกิดจากแบคทีเรียก็คือโรคเหงือกเชื่อไหมครับถ้าเกิดปลาที่ไม่ปลอดภัยนะครับผมจุ่มน้ำเนี่ย
ครับ
ปลาป่วยแล้ว ยิ่งเป็นร้านกระชอนอันเดียว
ครับ
ลูกค้าจุ่มทุกตู้ติดกันหมดครับผมปลาทุกชนิดทุกชนิดครับผมทุกชนิดครับผมครับผม
ปลาทุกชนิดทุกชนิดเลยแต่กล้องผมตอนนี้เขาเพาะต้นไม้
อ๋อครับผม
แต่มาดูฟาร์มเนี่ยจะเลิกทิ้งต้นไม้เททิ้งละเลี้ยงปลาแทน
ครับผม เลี้ยงปลาแทนครับผมพื้นฐานของการเลี้ยงปลาอันดับหนึ่งก่อนทำยังไงเลี้ยงปลาไม่ตายอันดับ2มันเริ่มดูความสวยที่ตัวปลาอันดับ3กำหนดราคานั่นคือผู้ซื้อผู้ที่อยากเลี้ยงไหว ในราคาประมาณเท่าไหร่
เดี๋ยวจะหาว่าดูแต่ปลาสวยแล้วถ้าปลาไม่สวยมันแตกต่างกันยังไงสังเกตใบหางครับ
ครับผม จริงๆปลาตัวนี้เกิดมาครบทุกอย่างนะครับโครงสร้างโอเคอยู่ในเกรดเลี้ยงเล่นใช่ล็อตเนี้ยเป็นปลาที่ถูกขึ้นจากบ่อดินหางหัก
เกล็ดสวยด้วยนะ ครับ
หางพับนะครับซึ่งถูกตีเป็นปลาเกรดตำหนินะครับ
โอเค ไอ้พวกตัวสวยเนี่ย
ครับผม
ในเกรดเนี้ยครับราคามูลค่าตัวละเท่าไหร่
ครับผม มูลค่า950 บาทถึง 1,500 บาทครับที่นี่นะครับ
แต่พอเป็นตัวเนี้ยสวยเหมือนกันแต่หางมีปัญหาปุ๊บ
ครับผม300 บาทครับ ครับผม
มันดิ่งอย่างนี้เลยเหรอเอามาที่กระมังนี้คุณมิ้ว
ใช่ครับผม ครับสิงห์ดำตามมิตรเป็นปลาที่คุณโจ๊กโปรดปรานมาก
อันนี้เป็น ครับ
อีกสายพันธุ์หนึ่งฝรั่งให้คำนิยามว่าคือสิงห์สยามซึ่งมีประเทศไทยประเทศเดียวในโลก ที่ผลิตได้คุณภาพดีอย่างนี้
ดูดิตัวเล็กๆโครงสร้าง สวยมากบางคนถามผมมาเยอะมากคุณมิ้วมันไม่เห็นโตเลยสิงห์ดำ
สิงห์ดำตามิดเป็นปลาที่โตช้าที่สุดในบรรดาปลาทองครับผมคือปลาขาวแดงปลาสิงห์สายพันธุ์อื่นเนี่ยโตเยอะกว่า 2-3 เท่าด้วยสปีชีส์ของเขาที่เติบโตช้าและที่สำคัญสิงห์ดำตามิดตาไม่ได้บอดนะฮะปลาทุกตัวมองเห็นเอกลักษณ์ของสิงห์ดำตามิดวุ้นต้องปิดตาและเขาใช้เส้นข้างลำตัวเป็นประสาทสัมผัสเส้นข้างลำตัวพวกเนี้ยฮะ
ครับ
จะบ่งบอกลักษณะดีหรือด้อยเหมือนกัน เส้นข้างลำตัวจะต้องเป็น curve ที่สวย
คำถามยอดฮิตดูยังไงว่าตัวผู้ตัวเมียคุณมี
มี2ลักษณะนะครับ อันดับหนึ่งก็คือดูครีบว่ายหน้า ครีบว่ายหน้าจะเป็นเม็ดเล็กๆ เหมือนเม็ดสาคูตะปุ่มตะปำนี่คือปลาเพศผู้
ครับ ครับ
ในส่วนของเพศเมียนี่จะเรียบไปเลย
จับลูกมามันจะไม่มีเกล็ด
อีกอย่างหนึ่งก็คือรูทวารของปลาเพศผู้กับเพศเมีย ตัวเมียจะใหญ่กว่าครับ
ตัวเมียจะกว้างๆ
ใช่
ตัวผู้จะดูแคบๆมันมีเยื่อ
แคบๆรังไข่ครับ
รังไข่ยื่นออกมาหน่อย
ปลาเพศเมียเป็นปลาที่น่ารักจะอ้วนกลม นะครับ
ใช่
เพศผู้จะผอมเรียว แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเพศเมียจะถูกขายออกเยอะ หลายคนถามผมว่าทำไมผมไม่ผลิตปลา ผมบอกทุกคนเลยนะ ผมเกิดมาเพื่อซื้อปลา ผมเกิดมาเพื่อรักปลา
ครับ
ผมเกิดมาเพื่อเลี้ยงปลา ปลาขี้เหร่ผมไม่เอา ผมถึงเลือกซื้อปลาสวย และเอาปลาสวยมารวมไว้ที่นี่
คุณมิ้วถือว่าเป็นคนที่แบบใช้คำว่าคลั่งไคล้อ่ะมัน หมกมุ่นก็ได้จริงๆคนที่หมกมุ่นกับเรื่องพวกนี้ซึ่งผมมองว่าหลายๆคนนะยุคนี้เนี่ยโทรมาหาผมถามผมอยากจะเพาะปลาผสมพันธุ์ปลาอันดับแรกก่อนคุณจะเพาะพันธุ์นะ
หมกมุ่นนะฮะ ครับ ครับ
คุณดูแลมันได้ไหมเลี้ยงมันได้หรือยังหลังนั้นคุณไปต่อยอด
ใช่ ใช่
ซึ่งไม่มีอะไรผิดเลยนะครับผมว่าความฝันทุกคนมันทุกคนมันทำได้หมด
มันแตกต่างกันอยู่ที่ใครจะเดินไปหาฝัน
แต่อย่างที่ผมบอกว่าการที่คุณจะได้ปลาดีๆไปขยายพันธุ์ได้เนี่ย
ครับ
ผมถือว่าที่เนี่ยเป็นหนึ่งที่ที่จะทำให้คุณต่อยอดของคุณได้ คราวนี้มาดูชุดที่ผมอยากนำเสนอเป็นชุดฮวงจุ้ย <laughs> ต้องมีมา อาจารย์อะไรเรา มีปลาทั้งหมด9ตัวโดยแบ่งเป็นปลาแดง8ตัวบวกปลาดำ1ตัวการจะเลี้ยงฮวงจุ้ยอันนี้คุณจะเลี้ยงกี่ตัวก็ได้แต่มันต้องมีปลาดำติดสักตัวหนึ่งบางคนไม่ดำได้ไหมก็ได้แต่ถ้าเอาสไตล์ผมเนี่ยปลาอะไรก็ได้ให้เป็นปลาทองปลาสีเนี่ย8ตัวบวกปลาดำ1ตัวอย่างที่บอกการเลี้ยงปลาเนี่ยปลาสวยแล้วแต่ว่าสิ่งแวดล้อมสภาพความเป็นอยู่ของเขาก็ต้องดีด้วยนั่นก็คือขนาดของตู้เอามาตรฐานนะ24 นิ้ว 36 นิ้วเราจะมีปลากี่ตัวดี
ครับผมครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนตัวปลาขนาดของตัวปลาและพื้นที่เลี้ยง อย่าเลี้ยงแน่นจนเกินไป
ครับ
มันจะกลายเป็นสลัมของปลาดีๆนี่เอง ซึ่งมันไม่โอเคแน่นอน
น้ำก็เสียง่าย
น้ำก็เสีย
ใช่
ระบบกรองก็แย่ ปลาก็ป่วยฮวงจุ้ยไม่ดีแน่นอน
ครับ แล้วระบบกรองนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดมันจะช่วยให้การเลี้ยงปลาของเรามีความสุขคือตู้ที่มีระบบกรอง
มากๆครับ ใช่ครับ
กรองอะไรที่เหมาะ กับตู้ปลา
กรองชีวภาพครับ คือปลาทองเนี่ยหลักการของมันก็คือธรรมชาติต้องดีที่สุด จุลินทรีย์ที่เกิดเองต้องดีที่สุด
ครับ
ฉะนั้นวัสดุกรองในการสร้างระบบกรองต้องดีมากนะครับ
ครับ
โดยการเลือกใช้วัสดุกรองที่ถูกประเภท มีระบบ UV ก็จะทำให้ช่วยเลี้ยงปลาง่าย
ประโยชน์ของมันคือ
ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย และยืดอายุของน้ำให้ยาวนานมากขึ้น
ครับ นี่ผมดูมาที่นี่แบบมันอลังการมากเป็น shop ที่มีขายพวกอุปกรณ์ต่างๆออกซิเจนปั๊มอาหารปรุงอาหารปลานี่คือ
วิธี
เรียกว่า
กรองคาร์บอนวิธีการกรองคาร์บอนสร้างน้ำประปาคือมันเก็บสารเคมีคลอรีนและปล่อยลงตู้ได้เลยมันสะดวก
ควรจะมีทุกคนนะครับสาเหตุเพราะว่าเราใช้น้ำประปาเลี้ยงแน่นอนมันมีทั้งคลอรีนมีโพลิเมอร์
ครับ ใช่โพลิเมอร์
มันทำให้ปลาป่วยได้เราพยายามจะใช้สารเคมีกับสัตว์ให้น้อยที่สุดน้ำที่ปราศจากเคมีนะ
ถูกต้อง
ก็คือ เป็นน้ำประปาผ่านกรองคาร์บอนอันนี้คุณเอาประปาเนี่ยแหละมาเลยปั๊บเกี่ยวใช้ได้เลยแล้วก็ดูแลเรื่องอุณหภูมินิดนึง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ช่วงอากาศเย็นมากๆก็ระวังหน่อยร้อนมากๆก็ระวังนิดณปัจจุบันนี้มันมีการพัฒนามากในเรื่องของการเลี้ยงปลา
ครับ
โดยเฉพาะตู้เลี้ยงผมมีตังค์
ฮะ
แต่อย่างนี้มีเวลาน้อยจะทำไงดี
ระบบ Overflow Auto Overflow ครับ
Auto Overflow
ใช้แค่กดสวิตช์
พูดง่ายๆมันจะเป็นตู้คุณแค่กดสวิตช์ปึ้ง
ปึ้งฉีดล้างช่องกรองช่องนั้นๆไอเนี้ยปกติเราต้องไปเสียเวลาไปเปิดก๊อกไม่ต้องฮะ
อันนี้ต้องใช้ก๊อกเดี๋ยวนี้ Overflow มาแล้ว
เดินระบบท่อเลยฮะท่อน้ำดีท่อน้ำเสียนะครับน้ำดีใช้การตั้งเวลา นะครับจะเข้าทุกวันและจะไล่น้ำเสียออกอัตโนมัติ
นี่ไงเดี๋ยวนี้สะดวกสบาย ไหนบอกไฮไลท์
ครับผม อยู่นี่ฮะเนี่ยครับผม
อู้ โอ้ no
เป็นปลาที่ พบเจอน้อยในตลาด
โอ้โห
นะครับมันคือปลาตระกูล5สีสีดำจะเปิดขึ้นเรื่อยๆและปลาตัวนี้จุดเด่นของมันก็คือมันจะขึ้นเป็น tiger ลวดลายเหมือนกับเสือแมคคลิดอยู่ที่หน้าใต้ท้องมันคือเหลืองโคนหางมันคือแดงและประกบกับดำที่เป็นหลักความ Amazing ของปลาตัวนี้ก็คือโครงสร้างปลาที่ใหญ่มากด้วยช่วงอายุที่มันน้อยมากว่าอยู่ประมาณ 7-8 เดือน
โอนไวเลยโอนไวโอนไวกี่
โทรศัพท์อยู่ไหนวะฮะ
ครับผม
8,000นะตัวนี้
20,000 บาทครับผม
ตัวนี้ 20,000 เนาะ
<laughs> ใช่ครับ
ณวันนี้ 20,000 อนาคตถ้าเขาเกิดโตเต็มฟอร์มไปประกวดได้เนี่ยซึ่งผมว่า
ครับราคาหลักแสนครับหลักแสนครับ
มูลค่าสัตว์เนี่ยจริงๆมันเหมือนงานศิลปะนะมันอยู่ที่
ครับ ใช่ครับ
คนพึงพอใจคนซื้อคนขาย
ครับ
มาดูตัวนี้กันโอ้โห
<laughs> ครับผมอันดับหนึ่งเลยฮะดูโครงสร้างด้านบนหนามาก
มันหนามากนะจะบอกว่ากระดูกมันใกล้เคียงกับ
ใช่ครับ
ไอ้พวกรันชูก็ไม่ผิดนะ
และปลาตัวนี้คือดำมันยังเปิดไม่หมดแต่จะเห็นเหลืองแดง ส้มซึ่งเขาจะเปิดเป็น tiger เป็นปลาเสือ และโครงสร้างขนาดนี้นะครับใบหางขนาดนี้
สวยมากถ้าเป็นปลาก็ระดับ
นะครับ
ปลาทองก็ซุปตาได้นะ
ซูเปอร์สตาร์ครับผม
ซุปเปอร์สตาร์เลยอ่ะ
ซูเปอร์สตาร์ครับผม
สวยจริงๆสวนสัตว์หลังบ้าน
ครับผม
นะครับวันนี้เปิดรายการแรกของผมเลยคุณมิ้วขอบคุณมากนะครับ
ฮะ ยินดีครับคุณโจ๊กเป็นเกียรติกับ Perfect Koi Farm และปลาสวยนะจ๊ะคิวๆมากๆครับ
เพราะคุณมิ้วเองก็ทำช่อง YouTube อยู่ก็ตามดูกันได้ชื่ออะไรนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับชื่อ Perfect Koi Farm ครับ ผม
Perfect Koi Farm ถ้าใครอยากจะติดตามฟาร์มคุณมิ้วได้นะครับนอกจากช่อง
ครับ
YouTube แล้ว
ครับ
ในโซเชียลก็หาไม่ยาก
ใช่ครับ
วันนี้เนี่ยแค่เริ่มต้นด้วยปลาทองนะครับเอาเป็น EP หน้าแล้วกันผมจะ เรียกว่าพาไปดูทางนู้นปลาคราฟแต่ละตัวนี้หมดเนื้อหมดตัวกันเลยทีเดียวนะครับผม ติดตามได้นะครับ EP หน้านะครับกับ สวนสัตว์หลังบ้านก็ยังไงก็ฝากติดตามรายการนี้ของผมด้วยนะครับก็กดติดตามกันไว้แล้วกันนะครับก็จะได้ชมสิ่งที่ผมมานำเสนอกันโอเคครับ EP หน้าเจอกันครับผม